เช่นที่โรงพยาบาลตรังนะคะของน้องพยาบาลท่านหนึ่งนะใช้ระบบ Telehealth นะคะในการจัดการกับ ภาวะ Teenage Pregnancy การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่จัดการยากนะ เป็นอะไรที่จัดการยากแล้วก็การที่เขาจะมาบอกใครหลายๆคนว่า ท่านทั้งหลายฉันเนี่ยนะตั้งตั้งท้องฉันตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์และฉันตั้งครรภ์ในวัยเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ยากมากนะคะเขาก็เลยคุณพยาบาลท่านนี้นะเป็นนักเรียน private coaching เหมือนกันก็เลยมาปรึกษา ครูหลินก็บอกว่าเออใช้ ไลน์ นะใช้ระบบ ไลน์ ใช้ระบบ Telehealth นะคะที่เขาสามารถปรึกษาได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะคะเขาคือใครเหมือนกับในอดีตนะที่เราคุยกันในห้องมืดอะค่ะนะคะคุยกันในห้องมืดเพื่อเปิดใจแล้วก็แก้ปัญหาให้กับเขานะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Blue Ocean Strategy นะคะส่วน Red Ocean Strategy นะไม่แนะนำเลยไม่แนะนำเพราะว่า เอ่อ Red Ocean Strategy นะ เรามักจะคุ้นในเรื่องของการแข่งขันด้วยราคาแต่ว่าสิ่งที่เรา ที่เรามักจะพลาดไปนะเอาคุณหญิงยกตัวอย่างนิดหนึ่ง Red Ocean Strategy นะครับเนื่องจากว่าเป็น บุคลากรทางการแพทย์นะ เป็นพยาบาลแล้วนะเป็นพยาบาล Red Ocean Strategy เนี่ยเราจะเห็นกลยุทธ์นะคะในการ ในการห้ำหั่นทางราคา เรามักจะเห็นในเรื่องของ Health Program โปรแกรมตรวจสุขภาพโปรแกรมตรวจสุขภาพจะเห็นว่าโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยแข่งขันในเรื่องของการลดราคาตรวจสุขภาพ นะคะลดราคาตรวจสุขภาพ แต่สิ่งที่นะลืมคิดไปนะ พอลดราคาตรวจสุขภาพบางทีเขาไม่ได้ต้องการราคาหรอกค่ะเขาไม่ได้ต้องการราคาเลยนะบางทีนะถ้าเราเจาะลึกจริงๆนะคะสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่เขาตรวจสุขภาพเนี่ยเพื่อต้องการให้พนักงานที่ป่วยหรือว่าพนักงานที่มีโรคแฝงเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นลองแข่งการให้ด้วยคุณค่าการบริการดีไหม นะคะคุณค่าการให้บริการดีไหมทำให้คุณหญิงนึกนึกถึงในอดีตนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก็คือว่าในอดีตนะเป็นสิบปีแล้วนะคะเป็นสิบปีแล้วเนี่ย เวลาเขาไปเสนอโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะ สิ่งที่เขาไปเสนอเนี่ยเขาไม่เสนอเรื่องราคาเลยอะพี่น้องนะคะไม่ได้เสนอเรื่องราคาเลยอะแม้ว่าราคาเขาเนี่ยจะถูกกว่าโรงพยาบาลหลายหลายแห่งในพื้นที่สิ่งที่เขาพูดเขาไม่พูดเรื่องราคาเลย คุณแบบยกนิ้วให้เลยนะผู้บริหารท่านนี้นะคะ ในอดีตนะสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เกือบอืมสิบห้าสิบหกปีนะ แล้วครูหลิงก็เป็นหนึ่งในทีมนั้นนะคะ เวลาเขาไปเสนอเนี่ย เสนอโปรแกรมตรวจสุขภาพเนี่ย เขาจะไปเสนอบอกว่าเนี่ยโรงพยาบาลเรานะมีโปรแกรมตรวจสุขภาพ แต่สิ่งที่คุณได้มากกว่าโปรแกรมตรวจสุขภาพก็คือว่าเราจะมาดูแลคุณทุกไตรมาสโดยการมาให้ความรู้อบรมให้ความรู้กับโรงงานคุณกับแผนกคุณทุกทุกไตรมาสอืมแล้วก็พนักงานคนไหนที่ป่วยเราจะรับไว้ดูแล ตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นยังไงคะราคาตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นแค่บังหน้าเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มมาคือคุณค่าที่เขาจะมอบให้กับหน่วยงานเนี่ยคือ Service Innovation นะคะเราไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องของการใช้กลยุทธ์ของ Red Ocean Strategy นะคะถ้าอย่างนั้นใครที่กำลังใช้ Red Ocean Strategy นะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคิดใหม่ทำใหม่เราจะแข่งกันด้วยคุณค่าได้อย่างไรถ้าเราจะใช้กลยุทธ์ของ Red Ocean Strategy นะคะเออเป็นไงสนุกนะนะคุณสนุกอยู่คนเดียวอ่ะไม่รู้ฝากกดไลค์มั่งนะนะคะตื่นกันได้ยังคะอ่านะคะไม่แน่ใจว่าใครมีคำถามนะคะสามารถที่จะถามเพิ่มเติมได้นะคะถามเพิ่มเติมได้นะคะคุณก็ยินดีเนาะโอเคค่ะวันนี้เนาะถ้าไม่มีคำถามนะคะก็แค่นี้เนาะแล้วเราค่อยค่อยพบกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้าอาจจะเว้นสักอาทิตย์หนึ่งเนื่องจากว่าติดสอนที่กรุงเทพนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการปรึกษานะ private coaching นะคะสามารถปรึกษาได้นะคะหกเดือนหกเดือนปรึกษาได้แล้วก็ถ้ามาเป็นคู่เนี่ยโอ้โหนะคุณชอบมากมาเป็นคู่นะเพราะว่าพูดพูดทีเดียวนะได้รับความรู้ทั้งคู่เลยได้รับความรู้ของตัวเองแล้วก็ได้รับความรู้ของเพื่อนด้วยนะคะ inbox กันเข้ามาได้นะปรึกษางานวิจัยนะคะปรึกษาพัฒนาการทำ ซี คิว ไอ ไคเซน อาร์ ทู อาร์ ขอผลงานนะคะคุณหญิงยินดีให้นะคะให้ความรู้แล้วเราค่อยเจอกันใหม่เนาะวันนี้กินข้าวให้อร่อยนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ